แม่สีลำสวยมาก
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาขอตำส้มตำเองได้ไหม
<laughs> สวัสดีพี่น้องปองป่ายทางช่องบิ๊กกี้ศรีนานวลด้วยค่ะเด้อ
เอาพริกไว้หนึ่ง
แม่ซีสีมาตำบักฮุงมาสั่นค่ะ
มาแต่บางดีเนาะ สองไม้พ่อบอก
อืม
โอ้แม่
สวัสดีแม่เก๋ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้น้ำปลาร้าอย่างแก
อะไร
น้ำปลาร้าสูตรยังค่ะ โอ้ น้ำปลาร้าพระเอกแมนนะคะ
กินเผ็ดป่ะนี่
น้ำปลาร้าพระเอกแมน อุ้ยอันนี้บ่แมนได้นี่
อันเนี้ยอันอันนี้ปลาร้าปลาร้านงของคุณแม่
ฮะ
ปลาร้านง
ป้าดมันสิซิมได้มันใส่ค่ะ
เอามาสมกัน
แล้วถ้าสิเฮ็ดแม่เนี่ยมาพริกแห้งกับพี่ได้กับเป็น
ไม่สุดเด็ด
ไม่นี่บอกไม่
แหง
เมื่อวานหวานบ่นี่
อ่ะน้ำตาลน้ำตาล
หนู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 มักแซ่บแม่หนูมักแซ่บ
ไปเดี๋ยวนวงปลาขนาดดับเลยค่ะเอ๊ะนะก่อน
เออ เนาะค่ะ
พวกเราเด็ก
กินเป็นยังไงบ้างแม่
ซิมก็ได้
นัว
<laughs>
แม่แม่
นี่แหละแม่ชอบ ตรงนงเนี่ยอันนี้
แม่แม่แม่ชอบอีหยังแบบเหม็นๆบอกค่ะ
โดยค่ะ แม่น แม่นไพบูลย์
ต้องใส่นะโอ้ย แม่นจักรพันธ์ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวพี่น้องค่ะต้องแม่บัวเลียนโอบอแมน ต้องพระเอกแม่นจักรพันธ์ค่ะ
น้ำตาลนิดนึงนะคะ ชูรสไม่ต้องยั้งค่ะ เอาที่ท่านแปด
ใส่ จงไว้ให้เพิ่นในเด้อแม่ โอ้
โอ้แม่มัน
ทันลงอยู่ เบิ่งแล้วสีใจ <laughs>
เขาอย่างเป็นคนอย่างมัน
เจ้าให้ข่อยหันหน้านี้แต่ว่าข่อยตั้งกล้องไว้อยู่ได้แม่
เพราะคอยเคยกินหลายเขาชวนกินหลายเพราะอะไร
ตัวหัวแม่เรื่องอย่างแม่เรื่อง
ปวดขา ของมันคือของปลอมแต่
ประกอบดีบค่ะพี่น้อง ใส่ประกอบน้ำเนาะค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมา
ไม่ยังล่ะ
ประกอบมัน
โอ้ลืมจะลืมยัง
บ่ต้องล้างแล้วแม่เอาใส่โลด
ก็อยู่สูงปานนี่
ล่างแล้วเนาะ
พอพอแล้ว แยกทีแยกทีแล้วบอก เขาหลับ
ไอ้ลูกมันมากินหรอกนี่กัดปากนี่สิ
เออ
ให้ไปนั่งแม่ร่างตอนนำเลย
มีตำนิ่น
ที่มันโลกบ่หลายคือกูมือนี้ลูก
แล้วต้องติดตายที่ย่างมาตีมือ
เนี่ยเอาใส่ยังนี่
แม่ใส่ปูดองน้ำค่ะ
จะโตนึง คกละโตพ่อเด้อประหยัด
ดองปู คำมันเข้มเดี๋ยวก็ต้องใส่ด้วยแม่ บาดงัวหลายคักพี่น้อง
เอาเขาต้อง
ไปซิมกันเนี่ยวะ
ข้อยเห็นขางัวข้อยคิดอยากแม่
โอ้ย
แม่คนเลี้ยงซอยมาแม่
<laughs>
คนเลี้ยงซอยมายาย
มาทาใหญ่แท้แม่
บริยิน
<laughs>
ตั้งแต่หูหนวกไอ้ท่ายังอีก ขนมเส้นก็มีได้แม่อยู่นั่นน่ะ เอาน้ำเส้นให้เราเนี่ย
อืมเอาเอาตำบักหุ่งธรรมดาโลดค่ะ
เป็นแต่แซ่บแต่ว่าเสียงไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินมาแล้วว่าแม่ฉี่อยู่ได้กันนะ
เออ
ไปพี่น้องฝีมือตำบักหุ่งส้มตำ
เดี๋ยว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 หาหาถุงใส่ให้ก่อน
ซิมก่อนซิมก่อน
เอาเข้าใจ
ต้อง
มันต้องไหนก่อนก็ได้
ถ้าเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
ผ่านด่านก่อนผ่านด่านก่อน
ยังไงแม่
ก็เป็นแต่แซ่บแทน
เอาแม่
หวานไม่ต้องห่วงของหนูตามนั่น หวานเปรี้ยว
เออไปน้ำกันได้ไปน้ำกันได้
อืมจวดจ้า
อืมอุ้ย
เนี่ย
เบิ่งเด้อค่ะ
หอมปลาแดกปลาแดกนุ่ง
เบื้องหน้าแม่ค้าแล้วเฮ็ดจั่งใดก็นัวโคกนี่
นะ
แซ่บครับ
ยั่วยั่ว
มาแม่ซ้อนนึง บ่
เอาเลยไม่เอาเลย
กินบ่เข้า
แม่ตีแกมันแม่ค่ะมันมา
น้ำลายแตกจวกจาก แม่ซิมให้เบิ่งแหน่
ขับปุ่นตะกอนเนี่ย
โอ
เออขอบคุณข้อบคุณขอบคุณ
เนาะมันสว่างสว่างนี่ก็จะปุ่น
เมียนเมียน
อืมแต่แดงแตงแตงแต่แดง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 
แต่ว่าอึมซึมก็จะปุ่นอึมซึม อึมซึมเป็นยังไง
ข้าวให้แม่
คือมั่มมอน้อยดีแต่ถูแล้วคุณแก
เส้นกันน้อยๆเนาะขอบคุณมาก เส้นเฟฟวยคือเส้นสลิมนี่ไหมแม่ สลิมม้อยแก โอ้ <laughs> แม่กระจงไม่ให้หนูกินน้ำเน่กะสิซิมหลายข้ามปานนั้น
บ่แม่นเอาหาให้กวางกว่า
<laughs> มาต่ำซ้ำนี่กันแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าได้กินดอกใครมา <laughs> ไปพี่น้องเบือง อันนี้กำลังซ้อมนะคะ หมอลำขวัญใจแฟนๆค่ะ แม่กะเตะไม่ดีดี เออเอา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  ว่าได้กินดอกมือนี่ อันนี้ซ้อมใหญ่เด้อพี่น้องหมอลำขวัญใจแฟนๆนะคะ ทางนี้ก็ซ้อมลำพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ขอไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ